สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุกูสุคน ทั้งในประเทศต่างประเทศ พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง ห้ามอยากดูดกินบ่ลูก หึ ถูหญ้าก่อนถูหญ้าก่อนเร็วๆไอ้เติ้ล ไอ้เติ้ล ไอ้เติ้ล ถูถูถูคันอยากได้น้ำพอนะถูก่อน ถูหญ้าก่อนเร็ว ถูหญ้าก่อน ถูหญ้าก่อนลูก ถูแน่ใดถูแน่ใด มาเอามา ถูก่อนลูกถูแน่ใด ถูก่อนตีถูก่อนลูกถูก่อน ถูก่อน ถูก่อน ถูก่อนตี ถูก่อนลูกถูก่อน ถูก่อนเร็ว ถูก่อนอยากได้นะ เออมันนี่ปะบ่เฮ็ด บักหำก็ถูก่อนตีลูกถูแน่ใดถูแน่ใด อ้าว โอ้ยบัดบ่อยากเฮ็ด บัดบ่อยากเฮ็ดแล้วก็ให้กากะ พูด เห็นผู้ใหญ่ใส่รูดดอดก็ ดูดหลอดคือกัน ถูถูถูพอสิเฮ็ดให้พอสิซื้อให้นี่เร็ว ตื่นแต่เช้าๆพี่น้อง ช่วยกันขายของ สร้างเขาก็มาเลยพี่น้อง ลุยงานต่อ เป็นอะไรเลยคือคันหัวยอกๆเลย ฮ้อนเลยเพราะ ไวว่าเนาะ ฮ้อนแต่เช้าขนาดขนาดว่าลมพี่น้องเอ้ย ลมบักแห้งๆ แต่คันเฮ็ดเวียกแล้วมันก็ฮ้อนคือว่าแล้ว แดดก็แห้งลมก็แห้ง ปรับหน้าดินอยู่พี่น้อง แมงสร้างนี่มันหลายโพดแล้วป้าเอ้ย
อาตุจ้าปลาลุงเนี่ย อาตุจ้าปลาลุง
ทุจ้าทุจ้า ว่านี่เขาเจ้าก็เอามาให้บ่ได้ขัวเลย
ที่บอกว่า
<laughs> อยู่ในตู้นะ บ้านเฮาน่ะกินได้พี่น้องไอ้แมงสาบบ้านอื่นบ่ฮู้ ช่วงนี้หลายขนาดไปไสก็เห็น
เขาบ่ซื้อว่าเนาะแง่ขายบ่
เออ คันใหญ่ขายนี่เป็นตาได้เงินหลายเนาะหลายกะดอก ช่วงนี้ใบไม้ ใบม่วงป่ง แมงสร้างก็เต็มใบม่วงใบค้อ ใบสังโอ้ หลาย
แบบพิมานนะ
เออใบพิมานเนาะ พวกใบดูก็อยู่คือกัน แต่บ่ค่อยหลายอยู่ยอดดู
ลายเดชนางล่ะ
ฮะ
เออว่ะ
โพดอีหลีจังวะ
ยิงจังหลายเลย
เขาเจ้าว่าแล้งบ่จักแมงสร้างหลายกะดอก
ปีกายมันผัดบ่ค่อยมี
คือว่าธรรมดาเลยเนาะ ยังว่าเห็นคู่มื้อเลยช่วงนี้
ปีนี้ระเบิดอันนี้
ผู้ใดผู้มักกินน่ะซ้ำสิกิน ปีกมันน่ะบ่ลุง คันอยากเอาปีกมันออกบัดมันน้อยเนาะ
โอ้สิแก มันแม่งกระนู้นหน่อยนึง อะไร
เฮ้ยสิดูแกกันหรอก
ตัวน้อยๆจ้ะ จากอันตัวนี้ไปตัวนี้นะสามเมตรเด้เนาะไปเสานี่บ่ สามเมตร รถรถนี่มันกว้างจักเมตรเนาะประมาณสองเมตรเนาะฮอดอยู่บ่ สามเมตรบ่
สองเมตรกว่า
สามเมตรปลาย
สองเมตรกว่านะ
เมตรแปดสิบ
โลโล โลโล ไอ้ปอดโลโล
ได้ดอกได้ลงมาตัวนี้
ก็ตำสนามเนาะ
นั่นก็ได้
เขา
โอ้ย เขาได้มาตามตลาดเนี่ยติดตัว
เจอแหวนนะ
คือสิคือสิหากินง่ายแท้เนาะ
เจอเลยตัด
<laughs>
พอจะตลาดนะว่างครับป่าแล้วนั่นน่ะ
ตามเลยหนูเขา
เออนกเขาน่ะแม่นอยู่
เดี๋ยวตื่นเท่าปวดก็แห้งโยกไปต้นไม้ มืดตามันมืดตกใจ เบรกไปทางนี้เดี๋ยว
มื้อนี้ได้ได้เทอยู่ดอกพี่น้อง ได้เทอยู่ลุงมื้อนี้หรือว่าได้แต่มา
โอ้มันสารเล็กอยู่เลย
เออลืมลืมบ่ได้เทดอกเนาะสานเหล็ก
เล็กเบิดมือ
คันแม่นบ่ได้สานเหล็กยังว่าได้เทเนาะ
เฮ้ยแล้วมันบ่มานะมาหน้าเพื่อที่
เฟอร์ซะอีมอีก มื้ออื่นมื้อฮื้อพู้นแหละพี่น้องเอ้ย
ไล่ไปที่ลงไป คือแคสโนนไล่เลย
เออเอาโลดมาใส่โน่นโลด มาแล้วบ่เดี๋ยวนี้เอาแล้วบ่
ครับ
ปรับแล้วก็เฮ็ดอัน เอาไม้มาตีก่อนบ่
ปั๊บเอาไว้เลยก็จะ เอาน้ำค้างไว้ เอาไปมาไว้แล้วเขาปั๊บดินเปื่อย ไม่ได้เปื่อยว่า
มันเฮ็ดยากเนาะ ปรับดินแล้วแล้วก็สิมานำพี่น้องสานเหล็ก ประมาณมื้อฮื้อพู้นแหละ บางทีอาจสิได้เท คันแม่นทางหน้าก็พอเฮ็ดออกแนวนี้อีกเนาะ มันจั่งแดดบ่ส่องอัน อันนั้นอันนี้แนวขายเนาะมันจั่ง
ต่อมาอีกแล้ว
เออก่อออกทางหน้าน่ะเนาะ
น้องห้องลงปุ๊บ เลยสูบไปอีก
ทางข้างนี้หรือทางหน้า
ข้างขางนี่นะ
เออก็เราว่าทางหน้า
ข้างหน้าโอ้ยแดดร้อนนั่นแหละ
มันแดดจั่งบ่ส่องเฮ้ย ก่อไปทางหน้าน่ะ อันนี้มันส่องถูกแนวอยู่แนวกิน ประมาณนี้แหละพี่น้องที่หม้องเพิ่น พากันขุดนี่แหละเนาะ พอได้ย่างเวียนบัดฝนตก มันโลดปิ่นหาแดดคักอีหลีเนาะ ยามแดดขึ้นก็ส่องยามแดด ยามมันตะเว็นตกก็ส่อง พอแต่บังตอนเที่ยง กับบัง ฝนตก หลังคาก็ได้ บังแดดบ่ค่อยได้เลยได้น้อยเดียว
นั่นมันก็มี
เรียนผู้กล้า
เล่
ฮะ
มันมูไปนี่
หม้องนะไผไผก็มักหม้องนะ ใครจะเทไว้นำเนาะ คันแม่นบ่เทน่ะป๊าโธ่ คันแม่นบ่เทออกมากันสาดทางหน้าทางหลังนี่ พอแฮง
ไปเก็บโตนมาแล้ว
<laughs> จักจักโตนคือว่าแหละ
สามโตนสองโตนก็อยู่แล้ว
แต่ตัวอัน ตัวเฮ็ดนี่ก็โตนหนึ่งจักสิพอหรือบ่เนาะ
บ่พอแล้วหนึ่ง
บ่พอบ่ ประมาณสามเนาะ
สองตัวครับ
อืม สองปลายๆ อันนี้ต้นหนึ่งบ่นี่นะ
ถ้าสอบออกไปได้สอบแล้วนะถ้าสอบออกไปแล้วสอบแล้ว
อืม เอาไปหันเทเสานะบ่
เออ
มันบ่ได้พอต้นนี่เนาะ
เออ
สองสี่หก เก้าสิบสิบสองสี่สิบห้าเอาไปหาสอบเลย ขนาดแค่ไปกอย ถมเสายังบ่แห้งเลย หมดไปเลยหาสอบ
เขากับบริเต็มที่นะ บริเวณเต็มเต็มเต็มปากเต็มปาก
ใส่
แต่
พอแต่น้อยหนึ่ง
แต่ที่ข้อทั้งที่ข้อมันเถอะ
อืม แสดงว่ายังสิสั่งมาอีกสิบห้านะว่าง่ายซะ
เก้าแล้ว
สั่งมาอีกต้นหนึ่ง อ่าโต ต้นปลายเนาะ
ทางบนเทพเบิดปูนนั่น
ลองเทมันก่อนเนาะ ว่ามันสิส่ำใด
เฮ้ยเจ้าหินยังเนี่ยเลย เจ้าหินยัง
หินอัคบะ
ฮะ
หินอัคบะ
หินอัสบะแสดงว่ามาจากประเทศญี่ปุ่น
มาจากนอก
หินอัสบะ
ตกลงมา
เขา
ในเบิ่งดี
เขาเจ้าจกขึ้นมาบ่
เออ จบได้ ฮะ
ก่อนค้ำนี่
อืม ก่อนเหล็กไหลเลยแล้ว
เรื่องยุคไปอีกทีนึงเลย
ยิ่งถือหินมันบ่เขาดอก
รู้ว่าใจจัก
ยิ่งเฮิงเอาเลยไป พอมันแตกแล้วไป
ก่อนท้อง
พอมันแตกไปก็หินก่อนนี่ไป
คันทองใหญ่ปานนั้นนะโอ้ยบ่ได้เฮ็ดงานตลอดชาติเลยลุงเอ้ย <laughs> รวยเลย
บินใช่เลยแค่หน่อยเนาะ
เออเฮ้ย ไปขายเทื่อเดียวโลมันจะเอามา
เขาไปซื้อไหน
เอามันจังมาเฮ็ดแนวอื่นได้
เดี๋ยวเขาไปซื้อแล้วเขาไปซื้อกัน โอ้มันต้องขายหลายเลย
เนี่ยจะบ่มี
แพง ต้องเอาแบบเป็นระยะระยะของมันหนะ
คอเอาบ่ คอเอาก็มันก็แตกมันก็เสียไปหลาย
เอาแบบขายตัวละห้าแสนบ่คืออะไร
เป็นบ่ได้หยัง ขายทีเดียวแล้ว
เอา
ตานางนี่แล้วคักเลยบ่
แล้วแล้ว
เอออันนี้นะ สิเฮ็ดกำแพงบ่นี่
แต่ว่าเฮ้ยนี่คิดมาก่อนให้มันคิดมาก่อน
เออ เออลุงเพิ่นยังบ่ได้ตัดสินใจ อืมยังคิดเบิ่งก่อนพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวตะนางเรื่องกำแพงไงยังวะ
ยังนะ
แล้วเสียบตะนางเรื่องกำแพงไงยังวะ
เอออันยัง คิดบ่ออกเนาะ ว่าสิเอาตัวใดดี ตานางบ่หรือกำแพงนี่ตัวนี้พี่น้อง เน่งมาจากนี้เนาะ ลุงเพิ่นว่าสิเอาตานางหรือกำแพงคิดเบิ่งก่อน ตัวใดสิดีกว่ากัน คันง่ายแน่ก็ตานางเนาะ หรือกำแพงง่าย พอปานการอีกเลย
ตอนแรกก็บริลื้อใส่เลยก็ได้
เออนั่นแหละจังหวะน่ะ ว่าสิเป็นตานางหรือกำแพงพี่น้อง แต่ตัวนี้ได้แล้ว คือ เพิ่นตักแล้วก็สิ ปรับหน้าดิน เทพื้น ขอบคุณขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุผู้สุคน คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณป้าคุณลุง ที่ คอยสนับสนุน support เนาะ สามเมตรแปดสิบ สี่เมตร
ทำให้กี่คลิป
สามเมตรสี่สิบ ตัวนี้สามเมตรห้าสิบ
นั่นแล้วก็สั่งออกทางหาที่ไปเลย
คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่าสบายดี